ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า
ค่ะ
กราบสวัสดีอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็ครุทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็หมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ อ่า ตอนนี้อยู่ <laughs> อยู่กลางทุ่งนะคะ มารดน้ำตะไคร้ พอดีลงตะไคร้ไว้อะค่ะ ก็ ไม่ได้ส่งการบ้านมานานพอสมควรนะคะ ก็เกิดภาวะอะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามากับตัวเองนะคะ แล้วก็ อ่า เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วว่าจะส่ง แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์อะค่ะ ก็เลยส่งไม่ได้ อ่า สภาวะก็ อ่า จะมา เล่าสภาวะที่เกิดกับตัวเองนะคะ ก็คือ อ่า เมื่อ ก็คืองาน งาน งานของสหกรณ์นะคะ ที่ว่ายังรับผิดชอบอยู่อะค่ะ ก็มีปัญหาเยอะแยะที่ว่าเราทำบัญชีทำอะไรส่งเขาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม อ่า ของอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็ครูทุกท่านก็ฟังธรรมะของอาจารย์ไปนะคะ ถ้าไม่ได้ธรรมะของอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงนะคะ ก็ สรุปแล้วก็คือที่ อ่า ครูนิดหน่อยเคยบอกนะคะว่าบางครั้งเราทำอะไรไม่ได้ดังที่ใจเราคิด ว่า อ่า ปกติเราก็ทำได้นะ ปกติเราก็ทำมา แต่มาตอนนี้ทำไมเราทำไม่ได้นะคะ ก็ ก็สรุปก็คือว่าเราก็ได้ ได้มองเห็นธรรมตรงนี้ เราได้วางใจตรงนี้ว่า เออ ที่ครูนิดหน่อยพูดมามันก็โอเค ก็คือว่ามันเป็นวิบากกรรมของกลุ่มส่วนหนึ่ง มันไม่ใช่วิบากกรรมของเรา เราจะไปแบกภาระ เราจะไปเครียดตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็วางใจตรงนี้ ทำใจตรงนี้ได้นะคะ ก็ แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็นัด นัดทางกรรมการนะคะ มาประชุม ปรากฏว่า เขา เขาไม่มาค่ะ เขาผิดนัด เขาผิดนัดอีก ไอเราก็เคยพูดไว้นะคะว่า เออ ถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่ให้ความร่วมมือ เรา เราขอนะ เรา เราขอรายงานผอ.นะ เราจะให้ผอ.มาดูแลแล้ว เราไม่ไหว เราทนพวกเธอไม่ได้แล้ว อะไรอย่างนี้น่ะ เราทนสภาวะตรงนี้ไม่ได้ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ ได้พูดคำนี้ สองสาม ครั้งแล้วนะคะ ที่ผ่านมา สองสาม เดือนเคยแจ้งเขาไปแล้วนะคะ ก็ พอมาอาทิตย์ที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก ก็เลย ก็เลยตัดสินใจนะคะ กล้า กล้าที่จะบอกปัญหาตรงนี้กับผอ.ทีนี้ก็ อ่า ผอ.ที่รู้ ผอ.กลุ่มที่ดูแลอยู่นะคะ ก็แจ้งท่านไป แล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ของกรรมการของอะไรให้ท่านนะคะ อีกใจนึงก็บอกว่า เฮ้ย เราโยนภาระให้ผอ.หรือเปล่า ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องดูแลกันเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็พอเราทำเสร็จนะก็รู้สึกเบาใจอะค่ะ เบาใจสบายใจ แล้วก็ แล้วก็ไม่เครียดเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี่เราจะเครียด เราจะโทษ เราจะเพ่งตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไม ทำไมเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็พออยู่ในมวลกลุ่ม อ่ามิตรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยอ่าทำใจได้เบาใจได้นะคะ ก็ ส่วนเรื่องอ่า สภาวะของตัวเองด้านจิตใจนะคะ เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ยังมีบ้างนะคะ ที่บางครั้งบางครั้งพ่อหรือสามีอะไรเงี้ย พูดไม่เข้าหูก็จะมีปี๊ดบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะมีอาการบ้าง ก็พยายามที่จะทำใจวางใจให้ได้ทุกเรื่องนะคะ ก็ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อันไหนที่สิ่งไหนที่เราทำแล้วมัน มันถูกทางมันก็จะสบายใจขึ้นนะคะ อันไหนที่มันไม่ถูกทางอ่ะมันมันมีมันมีอะไรที่สะดุดสะดุดอยู่ทุกทุกอยู่น่ะแสดงว่ามันไม่ถูกตอนนี้น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ ถูกทางแล้วแหละนะคะก็คือเมื่อเราทำไม่ได้เนาะเราก็บอกคนที่เกี่ยวข้องที่เราคิดว่าจะมีศักยภาพหรือมีอำนาจในการที่จะช่วยเราเนี่ยก็เป็นเรื่องการการมีอะไรก็บอกหมู่มิตรดีไงคะ ต้องเอาท่านเป็นหมู่บอกหมู่นะดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้เป็นทุกข์ของเราในเรื่องของของงานนะคะวิบากเนี่ยมันก็จะเป็นวิบากทั้งวิบากเราและวิบากหมู่และวิบากโลกเลยนะคะ วิบากเราด้วยแหละแต่ว่าก็เป็นวิบากกลุ่มหมู่กลุ่มด้วยแล้วก็ วิบากของโลกด้วย สิ่งที่ควรจะเกิดประโยชน์กับโลกบางทีมันก็ไม่เกิดเพราะมันเป็นวิบากร่วมของทุกคนร่วมกันค่ะ เราก็มีหน้าที่ทำใจเราให้ไร้ทุกข์ในทุกสถานการณ์เพราะ เรื่องของงานใช่ไหมคะนั่นคืองานเป็นงานนอกนะแต่ว่างานในเราเนี่ยจะต้องไม่ทุกข์ใจนั่นแหละแล้วเราก็ พิจารณาด้วยปัญญาว่าว่ามันจะจะไม่ทุกข์ใจวิธีไม่ทุกข์ใจของเราเป็นอย่างไรนะคะทำอย่างไรซึ่ง ยินดีด้วยนะคะที่บอกว่าเออมันก็เบาลงแล้วแหละแสดงว่าที่เราแก้ปัญหาไปนั้นก็น่าจะถูกทางแต่ในใจเรานี่ก็ได้คิดไปด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะเราทำในใจเราด้วยนั่นแหละพิจารณาในใจเราด้วยค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะ มาส่งใหม่นะคะไม่ได้เจอนานเลยค่ะอนุโมทนาค่ะ